สวัสดีครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับ โมเดิร์นมันนำเสนอเมนู ต้มปลานิลใส่ผักขะแยงครับ อันดับแรกเรามาล้างปลากันก่อนนะครับ ปลาซื้อมาจากตลาดไซส์ตัวละ1 กิโลครับ พ่อค้าทำการแล่และหั่นให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็หิ้วมาบ้านแล้วก็เอามาจัดการล้างล้างล้างครับ ล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆน้ำเลยครับ หรือล้างจนน้ำปลาของเราใสครับ ล้างปลาเสร็จแล้วไปตั้งหม้อกันเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ตามด้วยพริกแห้งเผาครับ จากนั้นตั้งหม้อไปจนน้ำเดือดครับ ใส่กระเทียมจีนบุบลงไป3 หัวครับ ตามด้วยมะเขือเทศส้มสีลูกครับ และเด็ดยอดมะขามอ่อนลงไปเลยครับ เราใส่ยอดมะขามอ่อนก่อนใส่ปลา เพราะว่าน้ำซุปของเราจะได้เปรี้ยว พอดีกับปลาสุกครับ ถ้าเราใส่ปลาก่อน จะทำให้ปลาของเราเปื่อยเกินไป ในขณะที่ ยอดมะขามของเรา ยังไม่เปื่อยครับ จากนั้นปรุงรสครับ ใส่เกลือชูรสน้ำปลา จากนั้นใส่ปลาของเราลงไปครับ ใส่ปลาแล้วไม่ต้องคนนะครับ จะทำให้ปลาของเราคาว ใช้ทัพพีกดๆให้จมน้ำร้อนก็พอครับ จากนั้นปล่อยให้หม้อเดือดจนปลาสุกครับ ระหว่างรอปลาสุก เราก็จะไปเตรียมหั่นเห็ดฟางกันครับ เมื่อเห็ดฟางเราได้แล้ว ก็เตรียมใส่ลงหม้อเลยครับ มาแล้วเห็ดฟางของเรา โยนใส่ลงหม้อไปเลยครับ ใช้ทัพพีกดเห็ดฟางให้จมน้ำร้อนครับ ต้มต่อไปจนเห็ดฟางของเราสุกครับ เมื่อเห็ดฟางของเราสุกดีแล้ว ก็ได้เวลาพระเอกของเรา นั่นก็คือ ใบผักกระแยง ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยใบมะกรูด ใบกะเพรา จากนั้นใช้ทัพพีกดให้จมน้ำร้อนครับ จากนั้นชิมดูครับ ถ้าจืดไปเติมเกลือ ถ้าไม่เปรี้ยวเติมน้ำมะนาวได้ครับ เท่านี้ต้มปลาของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตักเสิร์ฟไปเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย Enjoy eating ครับ